คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ สวัสดี FC ช่องต้อมพารวยค่ะ เพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูผลหวยฮานอยของวันที่ 8 นะคะ เมื่อวานเนาะ ฮานอยสูตรวัดดวงนะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆออก 072 นะคะ ต้อมให้เด่นเลข 7 เลข 7 และเลข 8 นะคะ เลข 7 และเลข 8 เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 7 นะคะ ก็จะเข้า หลัก 10 นะคะ 27 ค่ะ เข้า 27 นะคะ 60 เราไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงเนาะ สำหรับ พิเศษ เราเข้าแค่ 2 ตัวบนนะคะ เข้าเลขวิ่งเนาะวิ่ง 7 ปกตินะคะ 8 5 9 และ 88 นะคะเพื่อนๆ 59 เราไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงเนาะสำหรับสูตร วัดดวง 88 ท่านไหนที่รูด 8 นะคะ ก็จะเข้า 88 นะคะ ส่วน VIP 007 ค่ะ สูตรวัดดวงเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ตัวกลับ เข้าเป็นตัวกลับนะคะ 47 เราก็เข้าเป็นเลขวิ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 7 ปังสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มาพิเศษก็ 7 นะคะ VIP ก็ 7 นะคะ 70 และ 74 นะคะเพื่อนๆเราเข้าวิ่ง 7 นะคะ ส่วนนอยเฉพาะกิจนะคะ 319 เราไม่เข้านะคะ เราก็ 76 ค่ะ เราเข้าตรงๆเลยนะคะ 76 เนาะ เข้าตรงๆนะคะ สูตรวัดดวงนะคะ เมื่อวานใครตามก็เข้าเลขวิ่งที่เลข 7 นะคะ แล้วเราก็เข้า 76 ตรงๆค่ะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยค่ะ สูตรวัดดวง งวดประจำวันที่ 9 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นนะคะ เด่น 9 กับ 6 ค่ะ เด่น 9 กับ 6 นะคะมี 90 ค่ะ 91 93 แล้วก็ 94 นะคะส่วนเลข 6 มี 60 62 64 แล้วก็ 68 นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 2 นะคะเรากันไว้เผื่อเลขเด่นทั้ง 2 ตัวของเราหลุดนะคะกันเลข 2 ก็จะมี 20 ค่ะ 21 24 และ 27 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข 9 รูดเลข 6 เน้นๆนะคะเพื่อนๆเมื่อวานมา 7 นะคะวันนี้อาจจะเป็น 6 นะคะไม่แน่เนาะอาจจะเป็น 6 นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะมาให้นะคะเป็นสูตรวัดดวงเนาะดูในตารางฮานอยได้นะคะตารางฮานอยแล้วนำเลขในตารางมาจับชุดเลข2ตัวที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ วันนี้ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะรับทรัพย์ตั้งแต่หวยหุ้นนะคะลาวทุกๆลาวเลยนะคะโดยเฉพาะลาวพัฒนาค่ะ ฮานอยนะคะแล้วก็เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อไปทำบุญนะคะ จะได้เป็นการต่อบุญเราจะได้ถูกหวยทุกๆงวดนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย